ระหว่างวันที่ 20-21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ พระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์แก้วพฤกษา ได้ลงพื้นที่เพื่อเทศสอนธรรมะเรื่องมงคลชีวิต 38 ประการ และนำนักเรียนบ้านโรงเรียนซ่านสามัคคี โรงเรียนบ้านแสนขัน และโรงเรียนบ้านร้องลึกจังหวัดอุตรดิตถ์ สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม โดยคณะคุณครูนะครับและนักเรียนทุกคนก็ต่างให้ความร่วมมือในการสวดมนต์ครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยน้องๆทุกคนนะครับก็ตั้งใจในการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยความไพเราะและก็พร้อมเพรียงกัน เพื่อให้มนุษย์และเทวดาก็ได้ร่วมอนุโมทนาด้วย อีกทั้งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้บริหารสถานศึกษา ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ รวมไปถึงคณะคุณครู ที่มุ่งมั่นตั้งใจปลูกฝังศีลธรรมอันงดงามให้แก่น้องๆตามหลักบ้านวัดโรงเรียน หรือหลักบวรนั่นเอง ก็มีเป้าหมายร่วมกันนะครับในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีที่โลกต้องการ เพราะเด็กในวันนี้ครับคืออนาคตของประเทศชาติ และเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไป การสวดมนต์แล้วก็การนั่งสมาธินี้เองครับ ก็จะเกื้อกูลต่อการศึกษาเล่าเรียนของน้องๆนะครับทำให้เป็นเด็กที่มีสติมีสมาธิ แล้วก็จะได้มีปัญญาเกิดขึ้นในการเล่าเรียนหนังสือนั่นเองครับ